รีวิวนะครับเอฟเฟกนะครับผม Mosky นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น SOL นะครับ รุ่น เก้าหนึ่งแปด นะครับ ของลูกค้านะครับ ชื่อเฟซลุง A นะครับ หรือพี่เอกรัตน์นะครับ พร้อมหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงทางร้านเรามีขายนะครับ ตัวละ ร้อยยี่สิบ บาทนะฮะ อ่าเอฟเฟกพร้อมหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้จะมีเสียงแตก Distortion มี Overdrive นะครับ แล้วก็มี Delay นะครับผม แล้วก็มี Reverb นะครับ ตัวนี้เป็น Effect Loop นะครับ อยู่ที่เราจะปิดเปิดนะครับ ถ้าเรา loop ก็คือพวกเอฟเฟกก้อนเพิ่มได้จะเพิ่มเป็นคอรัสเพิ่ม phaser ก็เพิ่มเข้ามานะฮะ แล้วก็ถ้าจะใช้งานก็ปิดเปิดตรงนี้นะครับ มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ปิดเปิดนะครับผมใช้ได้เลย อ่า แต่จริงๆตัวนี้เขาจะทำเป็นสวิตช์เนาะ แต่ว่าโรงงานเขาให้เป็นแบบ เป็นแบบ toggle อย่างนี้ก็ก็ต้องตามนั้นนะครับ standard อยู่แล้วนะครับผม อันนี้เป็นเสียงบายพาสที่ผ่านมันนะครับ อ่า รีวิวให้ลูกค้าด้วยนะ ชื่อเฟซลุงเอนะครับ แล้วก็ของพี่ชื่อชื่อจริงเอกรัตน์นะครับเราเลยรีวิวลง YouTube ด้วยเนาะสำหรับคนที่สนใจรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมีเสียงแตกนะ Distortion นะ โอ้โห เสียงแตกโคตรดีนะครับ เนื้อเนื้อเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นเลเวลนะครับ ห้าที ห้าที อันนี้เป็นเลเวลนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ดังเบานะครับผม โอเค อ่า ดังเบานะครับ อันนี้เป็นแตกมากแตกน้อยนะครับ นี่นะครับ เอาไว้ประมาณเที่ยงนะครับ อันนี้เป็นโทนนะครับ ทุ้มแหลม โอเคนะครับ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเนื้อมากนะครับ โอเค ต่อมาเป็น overdrive นะครับ แตกอ่อนๆนะครับ เลเวลใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็เอาข้างอ่อน อันนี้ปรับแตกอยู่ประมาณบ่ายสองนะ เลเวล ใช้เป็น boost กันได้นะครับ อย่างเช่นนี้นะครับ โอเค อ่า นี่ผมอาจจะเปิดเสียง clean เบานะครับ อยู่ที่เรานะ เราก็ปรับเสียง clean ที่ตู้ให้ balance กับเอฟเฟกต์นะครับ ต่อมา delay นะครับ ลองดูนะครับผม อ่า เลเวลนะครับ ดังเบา อันนี้เงียบไปเลย เปิดสักบ่ายสอง อันนี้ก็ช้าเร็วเนาะ ถ้าปรับน้อยก็ช้านะครับ ปรับเยอะก็เร็ว อ่า ปรับ ปรับเยอะก็ช้านะครับ ปรับน้อยก็เร็วนะ พูดผิด โอเคนะครับ อันนี้เป็น repeat นะครับ เสียงตามนะครับ ปรับเยอะก็ตามเยอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดู แล้วก็ โอเคนะครับ ต่อมา reverb ครับ reverb เนี่ยก็จำลองก้อนดังๆมาเหมือนกันนะ อันนี้ถ้าเราจะให้ดังมากดังน้อยก็ปรับตรงนี้นะครับ เนี่ยมันดังไปนะ ก็ลดลงหน่อย อืมใช้ได้นะครับ เสียงโอเคเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาลองเล่นพร้อมกันดูนะครับ ผมใส่ delay ลงไป ใส่ reverb เพิ่มไปครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับ